วันนี้เวลา 13:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนจำกลางระยองตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคุมป้ายห้องสมุดพร้อมปัญญาพร้อมพระราชทานหนังสือพระราชนิพนธ์ห้องสมุดพร้อมปัญญาอันเกิดขึ้นจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้มีแหล่งการเรียนรู้และให้ผู้ต้องขังได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยมีห้องสมุดกลางและห้องสมุดสาขาประจำแดนที่ใช้ระบบเชื่อมต่อเครือข่ายภายในเรือนจำเพื่อเข้าระบบฐานข้อมูลของห้องสมุดสาขามีกิจกรรมบริการห้องสมุดด้านสื่อทรัพยากรสารสนเทศได้รับความร่วมมือจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนสื่อทรัพยากรปัจจุบันมีสื่อในรูปแบบหนังสือวารสารนิตยสารสื่ออิเล็กทรอนิกส์กว่า 25,000 รายการนอกจากนี้ทางห้องสมุดพร้อมปัญญาได้จัดกิจกรรมการอ่านด้วยหนังสือทำมือและมุมกำแพงหนังสือเป็นมุมการอ่านที่เชื่อมโยงผู้ต้องขังแต่ละแดนพร้อมจัดกิจกรรมการซ่อมหนังสือแบบโบราณ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงผลงานการใช้ศิลปะเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาผู้ต้องขังซึ่งทางเรือนจำได้ส่งเสริมด้วยการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาสอนศิลปะบำบัดให้ผู้ต้องขังมีสมาธิและรู้สึกผ่อนคลายพร้อมกันนี้ได้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้ศึกษาภาษาบาลีจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีพร้อมสนับสนุนทุนการศึกษามหาปริญญาธรรมเพื่อกลับมาสอนภาษาบาลีซึ่งทางเรือนจำกลางระยองได้ดำเนินโครงการฝึกอาชีพโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการฝึกอาชีพด้านการเกษตรณเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วและส่งเสริมการฝึกทักษะวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิงเพื่อให้เกิดการยอมรับในสังคมเมื่อพ้นโทษทั้งด้านการเย็บปักถักร้อยประดับจับจีบผ้าปักเลื่อมงานใบตองแกะสลักผักผลไม้ฝึกทักษะการนวดแผนไทยมีใบประกาศนียบัตรรับรองช่างทำผมช่างแต่งหน้ารวมไปถึงการผลิตเวชภัณฑ์ได้แก่หน้ากากผ้าเจลล้างมือยาหม่องเป็นต้นภายในเรือนจำยังได้ส่งเสริมการอ่านสำหรับแม่และเด็กติดผู้ต้องขังแม่อยู่ในคุกลูกอยู่ในครรภ์แม่ลูกชวนกันอ่านหนังสือเพื่อให้แม่และลูกมีความรักผูกพันและส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการสมวัยโดยมีเด็กเล็กติดผู้ต้องขังในความดูแล 13 คนทางเรือนจำกลางระยองได้เชิญวิทยากรเป็นเชฟทำอาหารคาวหวานมาฝึกวิชาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงแบบครบวงจรการผลิตจำหน่ายภายใต้แบรนด์ระยองบีไฮบาร์ที่จัดจำหน่ายเครื่องดื่มชากาแฟไอศครีมโฮมเมดและเบเกอรี่ซึ่งผู้ต้องขังรับจัดทำชุดอาหารว่างให้แก่ผู้บริหารที่เข้าดูงานและยังเปิดจำหน่ายออนไลน์ด้วย เรือนจำกลางระยองเป็นเรือนจำควบคุมผู้ต้องขังสูงสุดที่ควบคุมผู้ต้องขังชายและหญิงที่มีกำหนดโทษตั้งแต่ 15 ปีจนถึงตลอดชีวิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังในความควบคุม 8,177 คน มีผู้ต้องขังหญิง 1,139 คน